วันนี้เรามาล้างลิ้นปีกผีเสื้อเครื่อง จี เอ สิบห้า จี เอ สิบหก Nissan เอ็น วี พวก บี สิบสาม นะครับ ที่เป็น Core ไอ ดี ฝาหม้อกรองด้านบนแบบนี้ แล้วก็เป็นเครื่องหัวฉีด Core ไอ ดี ตั้งนะครับ เดี๋ยวรื้อไปเรื่อยๆให้ดูเลยครับ อันดับแรกนะครับ ถอดนี่น็อตหม้อกรอง อันนี้ผมไขไว้ละน็อตเบอร์สิบต่อมานะครับ ท่ออากาศที่เนี่ย จากหม้อกรองเข้าฝาครอบวาล์วนะครับ ดึงออกอ่าเดี๋ยวผมคลายคลายไว้บ้างละ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือน็อต ปึ๊บ ไม่รู้เห็นไหมน็อตตัวนี้ที่มันล็อก ไอ้ตัวหม้อกรองกับ ปากลิ้นปีกผีเสื้ออยู่ ถอดออกนะครับ เป็นไขควงปากแบน พอไขแล้วปุ๊บก็ยกขึ้นนะครับ ปึ๊บ จะหลุดออกมาแบบนี้ มีแวคคัมอยู่ด้านใต้นะครับ ดึงไขออกนะครับ เออดึงออกนะครับ นี่ ถอดทั้งท่อชุดนี้ออกไปเลยนะครับ มันจะมีเบอร์สิบเย็ดอยู่ ให้มันอยู่ประมาณนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องรื้อออกไป นี่เราจะเห็นลิ้นปีกผีเสื้อละ นี่คือชุดลิ้นปีกผีเสื้อ ค่อยๆถอดนะครับ มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมอยู่ด้านล่าง อันดับแรกนะครับ ถอดปลั๊ก อันนี้ ปลั๊ก มันจะมีพวกชุดชดเชย พวกจับสัญญาณลิ้นเร่ง พี พี เอส อ่า ดึงออกให้หมด อันนี้ปลั๊กน่าจะเป็นแบบ ถอดมาปุ๊บ ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ มันจะมี สายคันเร่ง อ่า ถอดยากนิดนึงนะครับ ง้างลิ้นลิ้นสุดแล้วก็เนี่ยดึงสายออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ อ่า มันจะมีสายท่อน้ำบน บนล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวถอดออก ไขน็อตที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ มันจะมีสี่ตัว น็อตจะอยู่ นี่ ปึ๊บ นี่ เป็นน็อตหนึ่ง สอง แล้วก็ด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง ก็เป็นสี่ตัว อ่า เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ พอถอดปุ๊บ ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะหลุดออกมาเลย ท่อน้ำเมื่อกี้ยังคาอยู่นะครับ พอดึงปุ๊บน้ำไหลเลย เป็นน้ำของท่อน้ำ นี่น็อตเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับท่อน้ำล่าง อ่าเมื่อกี้ตัวบนมีตัวล่างอีกตัวหนึ่ง ตัวล่างต้อง รู้ลงหน่อย รถรุ่นนี้พยายามใช้คูลแลนต์ ไม่ผสมนะครับเพราะว่า ถ้ามันผุแล้วเนี่ยยาวเลย ท่อน้ำผุง่ายมาก ถอดยากนิดนึงนะครับเพราะไอตัวท่อน้ำตัวล่าง มีแวคคัมท่อนี้ด้วย มีท่อน้ำข้างอีกเส้นนะครับเส้นที่อยู่ตรงวาล์วน้ำถอดออกเลยครับ ติดสายคลิกดาวนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยว อืมเรียบร้อย นี่ลิ้นเร่งหลุดออกมาแล้วนะครับอันนี้ประเก็นระวังหายนะครับ ตรงรุ่นหายากซะด้วย เนี่ยลิ้นปีกผีเสื้อ ในกล้องเห็นไหมว่าดำเลย อ่าเดี๋ยวถอดไปล้างให้ดูครับตอนนี้ ถอดน็อตไอตัว มอเตอร์ชดเชยก่อน อันดับแรกก็คือต้องใช้ไขควงต่อนะครับที่มีหัว ที่เป็นหัวใหญ่อ่า มันจะได้ออกง่ายนะครับ วิธีทริคนิดนึงนะครับก็คือเอาบล็อกใส่เข้าไปปุ๊บเคาะ นิดนึงแล้วก็หมุนออก อันนี้มันติด ติดเหลี่ยมตรงนี้นะครับไอหัวตัวนี้มันใหญ่ วิธีการก็คือเอาไขควงไม่ใช่เอาตัว วาย เบอร์แปด น็อตพวกนี้มัน ตัวหัวมันใหญ่ก็จริงแต่ว่าถ้าคอคอหน่อยมันก็หลุดนะครับ ดำมากนี่ไม่เคย ล้างเลยชุดมอเตอร์เดินเบามันเวลาเปิดแอร์รถกระชากรอบตกตัวนี้เลยครับ ถอดมาล้างอันนี้คือตัวจับสัญญาณลิ้นเร่งปีกผีเสื้อห้ามยุ่งเด็ดขาด ถ้าไปปรับแล้วมันเพี้ยนเรื่องยาว อันนี้เป็น ตัว Air โฟร์ หรือว่าที่เขาเรียกกัน Map Sensor เนี่ยนะครับ Air Mass อะไรพวกนี้มันมีหลายชื่อมาก มันอยู่ด้านใน วิธีล้างก็คือเอา Contact Cleaner ฉีดเข้าไป นั่นเนี่ยพอเปิดปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะอยู่ระหว่างตัว ลิ้นปีกผีเสื้อเพื่อจับปริมาณอากาศเข้าไปในกล่อง ซี ยู นะครับ อ่ะเดี๋ยวล้างให้ตัว แมปให้ดูก่อน เนี่ยครับ ฉีดเข้าไป ใช้ Contact Cleaner เนี่ยครับ
ปึ๊บเจ็บ
พออ่าล้าง Air โฟร์ หน้าหลังแล้ว นี่ด้านหลังนะครับ
อืม
เป็นเศษออกมาดำๆเต็มเลย ขั้นต่อไปล้างตัวลิ้นนี้นะครับ ใช้น้ำยาขัดก็ได้ หรือว่าใช้พวก ตัวเป็นน้ำยาล้างความความสะอาดอเนกประสงค์ แต่ระวังมันเข้าไปโดนแมป Air โฟร์ นะครับ เนี่ยฉีดปุ๊บ แค่นิ้วรูดๆเนี่ยดำ อ่าเดี๋ยวผมล้างเสร็จให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ อ่าต่อนะครับ อ่าไปเอาน้ำยาอัดมาละ สะอาด ล้างเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ด้านใน นี่ด้านหน้า พยายามไม่ให้ Air โฟร์ มันโดนน้ำหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวเดี้ยง เพราะว่ารุ่นนี้มันเอา Air โฟร์ ไว้ในลิ้นปีกผีเสื้อเลย ปึ๊บ อันนี้มาเกณฑ์ ตัวมอเตอร์เดินเบานะครับ ตอนนี้มาประกอบครับ อันนี้ก็คือ มอเตอร์เดินเบาล้างละ นี่นะครับ ไม่รู้เห็นไหมขาวขึ้นเยอะ ตอนแรก โอ้โห ดูไม่ได้เลย ใส่เข้าที่เดิมนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นใส่น็อตตัวใหญ่ที่เราถอดออกมานะครับ นี่สองตัว ใส่เข้าไป ใส่แค่ตึงมือพอนะครับ มันมีโอลิงอยู่ ไขแน่นมากๆ เดี๋ยวรอบต่อไปถอดไม่ได้ อืม นี่แค่นี้ครับ เน้นก็คือล้างให้สะอาด แค่นั้นเองง่ายมากๆ แล้วอ่ะตอนนี้เข้าขั้นประกอบนะครับ ที่บอกอะเรื่องคูลแลนต์เนี่ย ไอ้คันนี้มันเคยไม่เติมมาก่อน เนี่ยครับ ท่อเนี่ย มันจะมีเหมือนกับสนิมกินไป คือถ้าผมเคยเห็นแย่สุดคือคอนี่ขาดไปเลย สนิมกินทะลุ คันนี้ก็โคม่าครับ ตอนมาล้าง ล้างหม้อน้ำล้างอะไรแก้ อยู่พักหนึ่งเลย นี่ขนาดรถ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูแลไม่ถึงบางทีมันก็ ออกอาการได้เลย อ่า เดี๋ยวไปใส่ประกอบที่รถให้ดูครับ ขั้นตอนประกอบนะครับ ก็คือย้อนขั้นตอน กลับไปเหมือนตอนใส่เลย อ่า เอาประเกนอันนี้ วางเข้าไปที่เดิม ดูหน้าด้วยนะครับ มันมีสองหน้า อ่า โอเค ประเกนตรงละ หลังจากนั้นก็เอาตัว ลิ้น ใส่เข้าไป ทิศทางให้ถูกนะครับ ระหว่างใส่เข้าไปเนี่ย เอาท่อ ท่อน้ำที่เป็นท่อหม้อน้ำนะครับ เสียบเข้าไปเลย มันเพื่อมันจะได้ทีเดียว ปึ๊บ หลังจากนั้นแคมล็อกทันทีนะครับ กันลืม เอาคีมหนีบเพื่อใส่แคมเข้าไป ยากนิดนึงเพราะว่ายางมันเริ่มเก่า อ่า พอใส่ลิ้นเข้าไปได้นะครับ เราก็ต้องเอาน็อต หกเหลี่ยมล็อกนี่นะครับน็อตใส่เข้าไปที่เดิม ดูประเก็นด้วยนะครับว่ามันเข้าล็อกได้หรือเปล่า โอเคประเก็นเข้าแล้ว ใส่น็อตได้เลยนะครับ มันจะใส่ยากนิดนึง พอไขครบปุ๊บล็อกแน่นเลยนะครับ หลังจากนั้น เสียบปลั๊กครบให้ครบทุกตัวนะครับ อืมปลั๊กน้ำตาลเป็น ที พี เอส อืมนั่นทางนี้แมป แอร์ โฟร์ อันนี้ชุดชดเชยรอบ ปึ๊บ อ่า เมื่อกี้มีสายคลิกดาวด้านหลังนะครับ สายคลิกดาวนี่มืดนิดนึง แล้วก็สายคันเร่งต่อเลยนะครับ จะได้ไม่ลืม สายคันเร่งเนี่ยมันต้องดันตัวไอ้ขาคันเร่งย้อนกลับมา เพื่อให้สายมันเข้าได้ จะแข็งเลยนะครับ อืม โอเค แล้วก็ท่อแวคคัมนี้เสียบเข้าไปหลังลิ้นปีกผีเสื้อ ไม่ใช่หลังลิ้น มันเป็น อ่า ตรงท่อไอดีครับ เสียบเข้ามาที่หม้อกรอง อันนี้คือปลายสายอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบเข้าชุด regulate สายรางนะครับ เหลือท่อน้ำ อ่า ท่อน้ำอันนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เสร็จปุ๊บ ล็อกกิ๊บเลยนะครับ เป็นแคมแบบนี้ อืม โอเค เรียบร้อยครับ ใส่ตอนใส่หรือถอดสายคันเร่ง ดูระยะให้ดีนะครับ ให้มันได้ใกล้ๆเดิม นี่หย่อนนิดนึง กดลงไปยังไม่ เนี่ย ขนาดนี้ยังไม่ขยับ พอปึ๊บ นี่ขยับใช้ได้ครับ อันนี้นะครับ เอาแคมใส่เข้าไป ง่ายมากครับ แค่เสียบเข้าไปให้พอดีกับยางปุ๊บ แล้วก็ไขแคมที่ด้านหลัง แค่ตึงมือนะครับ เดี๋ยวมันแตก ใส่หม้อกรองอย่าลืมใส่ท่อแวคคัมที่วิ่งมาจาก ด้านหลังท่อไอดีนะครับ อันนี้ผมลืมเรียบร้อยแล้ว แล้วใส่ท่อระบายไอ น็อตเบอร์สิบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูว่ามีลมรั่วไหมรอบเร่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ รอบเร่งปื๊ดตอนแรก อ่า ตอนนี้มัน warm อยู่ เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JOe_life แปดแปดแปด เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ